ครับเดี๋ยวผมบอง Channel ครับผมพี่น้อง วันหยุดงาน มาตามนก เสียงทั่วไปครับ แต่ที่แน่ๆก็หาเสียงใหญ่พี่น้อง <laughs> มาสองคนครับผมกับเซียนใหญ่ครับเซียนใหญ่สวัสดีคร
สวัสดีสวัสัดี
บ เอาตัวไหนมาเนาะครับมื้อนี้
เพชรดอกคูณออกมามันบ่ได้ออกโดนไรเป็น้
เพชร โอ เพลงเดครับพวกอันนั้นไปไหนท้ายคนเด้
ไก่ ไก่พ่อปีแล้วนะ
<laughs> เอาเพชรดอกคูณซามาข้อสนิมเหมือนบ่ครับ
แม่น
เอาไปเหียกไปนั่นกันอยู่แล้วครับไม้ผู้น้ำใสครับมื้อนี้พี่น้อง
ยังมีต้นไม้ใหญ่ๆเนาะต้นน้อยบ่ค่อยมี
โอ้ยมีแต่ต้นสูงๆพี่น้องคันว่ากกกิ๊กก็ซ้ำตึกพุ่นน่ะ
เอาดีอยู่นกตอนที่ลงให้เฮาบ่อันน่ะ
ได้ดอกคูณก็ได้เหียกอยู่ครับแม่นว่าพังขันโยนใส่บ่ครับ
นกขันยนต์โกกิกนั่นน่ะ นกป่าขันยนต์โกกิกพุ่นล่ะ
เอามาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิได้แต้มบ่แต่ผมใส่บังคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดดอกคูณนี่ ถ้ามันเข้าคู่กันนี่ก็สิ จักสิเห็นซ่อมใดครับแต่ว่ามีช่องให้เบิ่งจังหวะเหยียบอยู่ เอ้าคู่เว้ย ที่ใส่ล่ะครับ
ถ้าอยู่ป่าอยู่ผาบ่
โอ้ลงให้บ่นอนเนาะครับพี่น้องเอ้าบ่แน่ดอกครับอดบ่ไหวมันก็ลงนั่นแหละเพชรดอกคูณเจ้าเอา นี่ครับอยู่ต้นนี่พี่น้อง นี่ครับนี่
กกจัน
เพชรดอกคูณใส่นี่กกจานว่าซั่น
กกจันใบงี้ นกป่าได้เสียงเอาบ่เนาะ
อู้ มีความอยู่เว้ยนกปลาก็ได้ครับพี่น้อง เอา อยู่บ่หยับลงมาอยู่บ่
มันคู่กันอยู่ป่าอยู่ผานั่นน่ะ
โอ
ตัวไล่ตัวนึงลงแล้ว
้ เฮ้บเขากบอ๋อ
พวกนี้เขากกกัน
กบแต่กบครับ
พุ่นไล่โตไก่
เอาลงไปคู่เขาบ่นี่เอาพี่น้องเอาจังหวะกลับขึ้นมานี่แหละมึงเจอแน่ โอ้ยไปคู่กันอยู่กบนั่นพี่น้องปีนป่าอ้อย
ครับผม
กบกระเดาอันบ่เป็นกบกระเดากบตะกบครับ เดี๋ยวรุ่นนี่แหละครับผม ต้องเก่าก็ได้เหียกอยู่
ว่าตัวนี้ตัวเฮียก็นี่เขานกพังนกมึงเลยกับบ่พังกับเขาได้เลยนี่
มันสุพังบ่นี่ไหนมันหยับมาหรอบ่
นี่แม่มันคือคู่คักเจ๋เนาะ
โอ้ย ไล่ตีกันนะ โอ้ย พี่น้อง แต่ได้ครับ โอ้ น้ำตีได้ไหม มาใส่มัน อึบ สอดพี่เลย
มันมาจากทางพี่ไหม
ลงตีกันอยู่ดินนะพี่น้อง สู้กันอยู่ดินอยู่ เอาครับผมพี่น้อง เอาจ่อๆ จักหน่อยก่อน แกงว่ามันๆ กว่านี้พี่น้อง เดี๋ยวนี้มันสิถ่าโดนโพดครับพี่น้อง เพชรดอกคูณเข้าแล้วครับ
เข้า ไปเสียงไงล่ะ
เสียงไงเข้าแล้วครับ โอ้ย ซุ่มได้ซ้ำนี่ เอาพี่น้องเข้าแล้ว เสียงไงขึ้นมาหาเพชรดอกคูณครับ โอ้ย เฮ้ย เอา ใกล้จ่อแล้ว
งาเดียว
อีกงาเดียวครับพี่น้อง มันสิเข้าบ่ จึบบ่ จึบบ่พี่น้อง เหยียบให้นะ โอ้ย เอา มันวนอยู่ มันอยู่ วนอยู่ เสียงไงครับพี่น้อง โอ้ สาธุเอ้ย
พูดไปงาทั้งพี่ซ้ำ ไว้ใช้งาทั้งพี่แล้ว แล้วมองงาทั้งมือได้ลงให้หน้าเพิ่น
เอากระโดดขึ้นไปหาค้อนมาครับพี่น้อง เอาลองเบิ่ง เสียงไงโกโก้เลยครับตัวนี้ เหยียบบ่
โอ้ย บ่เลย บ่เหยียบเลย
ก็แน่แล้วครับ <coughs> มันคู่ดีอยู่
มันผู้ใดวะ โอ้ โอ้ย บ่กล้าโดดสมองเลย
เอาเข้ากันลองเบิ่ง
ที่แรกวันสิเหยียบเลย จับขึ้นมาเห็นงานนั่นแหละ วันสิโดดใส่แผงทีนะ
บ่ใจบ่เสียงใหญ่ตัวนี้ มีความเลยครับ เสียงใหญ่ตัวนี้พี่น้อง
งาใส่บ่หมอวะ กูเบิ่งอยู่ มันใส่ลงใส่ให้หน้าเพิ่นเด้ขึ้นใส่งาทั้งกิน กูคิดว่าตะเข็นเหยียบไปได้ปั่น
แต่ว่าท่านได้รู้ครับพี่น้องว่าตะกุกนกตัวนี้ แต่เสียงใหญ่ มีคารม เฮ็ด มันเฮ็ดอยู่ครับว่างั้น มีขัดให้อยู่ โอ้ เหยียบให้นะแม่ก็มีความดีแต่ว่าตัวนี้ มาหมายซุ่มๆครับพี่น้อง บ่ได้เร่งมากเลยครับ ตั้งมาลองซุ่มๆใส่เบิ่งก็มาพ้อ มีนกเสียงใหญ่อยู่ครับตัวหนึ่งอยู่
เสียงเงี้ยเป็นหยังเสียงเงี้ยขามันจิตงาไหม
<laughs>
โอ้เสียดายแต่ว่างาใส่นะ
โอ้ยบ่โดดบ่หยับอีกครับพี่น้อง เถียงกันอยู่ ใช้เวลาจักหน่อยแหละครับผม
คนตัวนึงมาส่วนอยู่ไฟมันถึงอะไรเขาเกี่ยว
ฮึด
ยังบอก คือเหือด
ว่ามันโดดขึ้นมาตัวใดบินออกบัว มันไปไล่เขาติ
มันโดดขึ้นมาสิ
เด็กคู่หนึ่ง
เอ๊ะมาหอดหอดน้ำมันนี่ โอเคไงออกมาสิ
บ่รู้ว่าตัวใดเป็นตัวใด
บ่มันออกมาจากนกกูเลยสิ
บ่เลย เอาพี่
ที่เดียวมัน
โอ้ผีมาพี่น้อง โอ้ย อ่านขึ้นไปเลย
ว่าจุดถึกไรเลย โอ้ยตีอะไรเนี่ย เออ วนหาตัวนี้จับ
ก็มีพาอีกแล้วพี่น้อง พูดละ โอ้จ่าฝูงเลยเสียงใหญ่จน หาอะไรคู่เขาอยู่
มันคือหยับดีแท้ย่ำไรใส่กันมันก็บ่โดดใส่ค้อนพะเนียดเฮาว่ะ
<laughs> พี่น้องฟังเสียงมันได้ยินบ่พูดในกล่องก็ได้ มาอีกแล้วคุณคู่หนึ่ง
อันนี้เขาแดง
โอ้ จ่อกันพี่น้องจ่อนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่นอนเบิ่งง่ายมากครับผม เข้าแล้วครับเข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ได้ยินเสียงเสียงพะเนียดเป็นตัวนี้ เหยียบให้บ่ ลองดู โอ้ยครับ ก็เป็นแต่เหยียบอยู่เด้ตัวนี้ เอา เดี๋ยวคูณเอาอีกแล้วครับ นี่ว่าผมทันได้เห็นอยู่นี่ คือว่าเต้นอยู่นี่ มิดครับพี่น้อง เบิ่ง ยังไง เอา หลอนคู่อยู่ โดดใส่บ่นี่ ตึ๊บ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ว่าหั่น เป็นว่างดากเลยครับ โอ้ย ได้เสียวครับ ได้เสียว <laughs> ขึ้นมาอีกเบิดละบาด พี่น้อง หลังจากเข้ากันตั้งโดนหนึ่ง ผมก็เข้าไปเข้าห้องน้ำอยู่ กลับคืนมา เหยียบแล้ววะนี่แม่ โอ้ย ปัดคนอยู่ปัดบ่อันนั้น บ่เหยียบ เอานี่ครับ จ่อๆ นี่ล่ะ เข้ากันโดนเติบพี่น้อง โอ้ มันเป็นชั่วโมงมันติ เวทีบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่โป๊ะโลด ว่าตัวคารมมันแม่นบ่หั่นเด้ครับ โอ้ เจ็ดอีหลีพุ่นล่ะ ปั๊บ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 เลย เงียนแล้ว แต้มแรกแหกมันตัวนี้ครับ
นี่ตัวคารมตัวนั้นล่ะ
โอ้ มาเบิ่งตัวตนนำกันครับผม พี่น้องบาดนี้
เหยียบในตัวนี้นะ
โอ้ งามแท้พี่น้อง
งามเนาะ เสียงดี คารมพร้อมพุ่นแล้ว แต่ว่าอันเลี้ยงกุ๊กนี่บ่รู้บาดนี้
สีงามครับพี่น้อง เพิ่นสลับมันพุ่นน่ะ สลับกลมๆ ดีอยู่ครับพี่น้อง สลับบ่แหลมดิ เบิ่งขาวๆ ครับ โอ้ย นกตัวช่องใหญ่อยู่พี่น้อง ตึกแท้ 100%
โอ้ย ก็ 100% เลย เห็นว่าโค้ โค้ฮอดเนาะ เขาฮอดยินเหยียบเนาะ
บ่แม่นนกเสียงน้อยตัวแรกกันบ่
บ่ ตัวเสียงตัวของว่าคารมน่ะ
ยังว่า
มันคารมเต็มร้อย
เบิดเท่านั้นพี่น้องสุดยอด
เห็นคักปัด ที่ไก่เงาะเนี่ยหางนี่ไปโน่นพ่อสองเส้นมันมองอยู่
แม่ครับเถียงหน้าพี่น้อง อันผมถ่ายเบิ่งครับมันคู่กันที่แรกเสียงหน่อยเขาบาดนี้
เสียงน้อยเขา
มันนี่กับบักคารมเลยกลับขึ้นมา
เปิดลำโพงเข้าเดียว
เปิดลำโพงข้าวเดียวเจิดมาเพชรดอกคูณดึงเต้าเต้าเต้า แสดงว่าผู้ละโตเสียงหน่อยว่าเมียน
ว้า
มันออกแล้วเด้เนาะครับ
ฮะ
เสียงมันออกแล้วเด้เนาะ เสียงหน่อยตัวนั้น
เอามันออกแล้วตัวนี้เห็นเขาบินเข้ามาบินเข้ามาก็มาจับงานนี่โดดคู่งาเดียวกับงาสองกระโดดใส่หันควันพะเนียดตันเนี่ย
เรียบร้อยเลย โอ้
หางมาไทยว่าไห้เสียได้ละก็ท่านกูบอกลงเลยโดนเลย
เอาครับแต้มแรกแต้มแรก้
โอ ย
โอ
ไอ้นกไป้ค้างตุ่ม
งามงามงามตัวนี้พี่น้อง
อารมณ์ก็ดี
คารมพร้อม เสียงกลางคารม
ต้อง เป็นสองกุ๊กเอาเพียงรถ
นี่ บ่
โอ้ตัวใหญ่
ได้คัดบัดนี้พี่น้องว่าแต่ขอให้คารมดีจับใส่กรงวัดเดี๋ยวนี้ มีของดีของหยังก็จังเบิ่งก่อนครับ
นกมันงามแต่มันที่เบิกเลียวที่ออกมันเป็นแต่นกเลียวจ้ะ
นี่ว่ะสีงามอีหลีพี่น้อง
ฮะ
มักสีนี่แหละ
อ๋อตัวนกตัวนี้ไหม
งามคักเบิ่งรถพุ่น งามคัก เอ้ยมาเด้อเส้นเวบเอ้ย
<laughs> โอ้นกตัวนี้มันงามจ้ะวะเนาะ
งามอีหลีครับ
ป๊าด โอ้
เอาเด้อครับพี่น้องสนใจสกิดมาเอา
ได้ไปค้างตุ่มแล้ว <laughs>
งามงามผ่านแน่นอนตัวนี้
งามมีดีนกตัวนี้คารมพร้อมนี่จ้าเห็นไหม
คารม ว่าสิง่ายมาใส่ตีนะครับ เอาใส่ถุงแล้วจังว่ามันได้
โอ้ บักเสียงไงกับคารมเนี่ยเนาะ
เอายกอันโปโชว์ FC จักบาทแหน่ครับเพิ่นขึ้นฮอดเด้อ
เอาสันเอา <laughs> โอ้เพชรดอก
เอาเลยล่ะเด้อครับคารมเสียงกลาง
เพชรดอกคูณก็ออกกระจัดเลยเว้ย
โดนๆออกเทียเบงได้ครับก็สนิมกับหมานี่เก่าครับผม
มันที่เก่าอยู่
นี่แหละครับไม้ก็ได้
ต้องไม่ที่สองเนี่ยไม่เรียกแค่นั้นเด้
ไม้แหลกใส่กกข้างกงอยู่พานพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสองเก่ากันครับบ่คือสิใหญ่ใส่แล้วนี่แหละ แต่เสียงไงตัวนี้นะอยากได้มันเดี๋ยวนี้ครับ
เนาะ คุณนะเขาบ่มีต้น
เสียงไงเขาล่มอยู่เสียงโกโกโกเลย
เขาบ่มีหม่องใส่
เอาจังไดครับ คือเสียดายมันอยู่เด้
เสียดายก็ใส่ตัวกูก็ ใส่ได้ใช้อุ้มคอดีกว่า
อุ้มคอมันสินั่นบ่ล่ะ
พวกนี้แม่นนกพิราบตัวนี้ตอนนกเขา
มันพิราบ
เอาเสียงงี้ตัวนี้กูยันได้แก้วมันอยู่เอายุงทึ่งเดียว
เห็นบ่ มันก็ลงมาไล่เขาคักอยู่ซั่น
ยังไรยังไรอยู่ทั้งหมดกูใช้ใกล้ๆนี่ตัวนี้
เอ้าใส่ไก่มันสิเป็นหยัง
ตัวนี้ไหม
ครับ นี่ก็บินมารอนี่นะ พี่แอมก็ไปเขานกขมพี่น้อง เขานกขมก็เลยมาหาเพชรดอกคูณมันหลายโตบาทนี่ครับมันหาอะไรขาเขาบาทนี่
ไม่ขาเขาขึ้นในพุ่นขึ้นในพุ่นแล้วมีซีดีด้วย บ่ใช่เอาไก่เฮาแห้งสด
ไปโยนได้ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งสองเก้าก่อน
ไปเบิ่ง เอาไปใส่พุ่นล่ะ ใส่นั่น กุกห่างครับ
ครับ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวว่าพอเดี๋ยวเห็น
เออ พอเดี๋ยวเห็น บ่ได้
เอาครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อ มาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ของแท้ครับพุ่นน่ะ เป็นสายเลยครับ โอ้ เอานกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม มาแล้วครับพุ่นน่ะ ได้ครับแต้มสองอะ
ฮะ บ่ได้แล้ว
เอาครับพี่น้อง โอ้ย ลม เสียงลมอย่างน้อยเด้อครับ พุ่นละมาแล้วพุ่น ไล่ก้นคนมาแล้ว จะได้ย้ายหม่องย้ายที่หม่องไปหม่องใหม่แล้วครับผม
นี่เขาห่มร้อนนี่ไปเลย
มาละ ของแท้เลย ยางแห้งเลยครับผม ฝนตก ฝนตก เสียงไงก็เลยเบิดสิทธิ์พี่น้อง ลมแห้ง ย่านนกพาตกไฮ่นา <laughs> เอาครับผม เดี๋ยวยังใดก็สิได้ย้ายแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าฝนหยุดฝนเซาก่อนครับผม ช่วงสุดท้ายย้ายมากครับ เป็นไดน้อ คือได้เปียกแต่ครับ
โอ้ย ฝนตกค่ำเนาะ
<laughs>
เปียกก้อนยอดอยู่พุ่น
นั่นแหละครับพี่น้อง นั่งใส่จ่อๆนี่ แต่ว่าบังรถเอานี่พี่น้อง นกลงกินเป็นสิบเป็นซาว โอ้ย มีแต่นกเขาใหญ่ แต่ว่าหัวซ่า
เมียบ้านมาเทียน มาที่เมียบ้านเห็นนกขันเนาะ แว่ลงรถ
นี่แหละครับ ช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้อง ยกสุดท้าย เจ้าของนามาแล้วพุ่นน่ะ <laughs> แตกเกินมานี่แล้ว
บ่ลงมาทางนี้
โอ้ ตัดตองที่ใดบ่ครับ เสียงใหญ่ตัวนี้ก็เป็นสองกุกเลยเนาะ
เนี่ย
โอ้ย เป็นเชิงนกแมวหันพี่น้อง <laughs> มิดจัดเลยบาดนี้ อยู่พื้นนี่ว่าแต่เฮาย่างขึ้นลุกขึ้นนี่สิแตกบึ้มเลยนะครับเดี๋ยวนี้ นั่งจอบอยู่นี่ เอาครับผม จังใดก็ยกสุดท้าย ได้บ่ได้ก็ค่อยว่ากันใหม่งวดรุ่นครับ
นั่นตัว นกหลายคักนี่ลงกินครับ เป็นว่าบ่รู้ระวัง 30 ตัวแต่นกเขาใหญ่มื้อนี้ก็เบิ่งนี่
ครับ ครับ มันกู้ถ่าไทยครับพี่น้องเอ้ย จับอยู่กกทอตึกนี่ ลงดินแต่ว่าบ่หัวซ่านกต่อครับ นกต่อก็ดึงก็เหียกเอาอยู่พี่น้อง โอ้ มื้อนี้ยอมยอม มื้อหลังเอาใหม่ครับผม โอ้ เจ้าบ่
มื้อหลังก็ขั้นหนา
<laughs> เอาค้อนแรงเด้ครับ ค้อนนอนก็ได้ตัว <laughs> เอาครับผม มื้อนี้ก็แต้มหนึ่ง จัดเสียงกลางคารมเด็ด
กลางแก้วเพิ่นเนาะ
โอ้ กลางแก่คารมเด็ดครับ
มันบ่มันเสียงกลางนี่เพียง
คารมเด็ด คารมเด็ดพี่น้อง สนใจก็สะกิดมาได้
จักว่าสิจักคุกจัง
เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง มาหาหยอดใส่หม่องตามนกเสียงใหญ่ ตามหาเสียงใหญ่มื้อนี้ ก็ได้ยินอยู่ แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ โอ้ย สิเหยียบก็บ่เหยียบ ได้ลุ้นอยู่ งึดคัก
แต่คันมันเหยียบจนได้สอง
โอ้ย แม่นครับ ได้สองเลย ง่ายมากนี่ก็เหยียบอีก น้อยเดียวมันบ่โดดแม่ครับ ตัวมันเป็นค้อนเก่าค้อนนั้นบ่ครับต้นนั้น
แม่น แล้วมันตีแต่ไร
เอ้ย มันบ่สนใจพุ่นครับ ตีแต่ไรเสืออยู่พี่น้อง เอาครับ รอบหน้าจังมานำมันใหม่ แต่ขึ้นมักมีโตขึ้นมักบ่ครับอยู่นี่
มีตัวเสียงไงตัวนั้น ตัวนี้กุกเดียว ตัวนี้มันสองกุกบ่มัก
ครับผม เอารอบหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ค่ำแล้ว 5 โมงพี่น้อง มื้อนี้กลับบ้าน
กลับ
ถึงค่าฝนนั่นแหละครับ ฝนตกค่ำเปียกเบิดเอาเลย เอาครับผม ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องแชนแนลกับทีมงาน ที่ว่าคลิปใหม่ๆที่บ่าวอ๋องอัพลงครับพี่น้อง ทีมงานก็บ่ค่อยว่าง ท่มกันโดนๆเทื่อครับ เอาครับผม ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แล้วครับผม เอาเช่นไงสวัสดีครับ สวัสดี สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับผม